ครับ สวัสดีครับ ใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอม กินมันคำโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ สวัสดีครับ กินเที่ยวฮาเฮ by joe channel โอ้โหวันนี้ไอโจมาแบบ โลกโจงอีกแล้วครับ <laughs> เสา six pack อีกแล้ว one pack กับก็คือ six pack ครับเมื่อนี้ไอโจมีนำเสนอครับ เกมสนุกสนุกฮาฮาครับไอโจสิมาครับน้องมาผู้ใด
แม่กำลังส
มาลอง้ส่งครับมื่อนี้ครับไอโจจะมีนี่
ม น้ำ
น้ำเปล่าครับน้ำกินเน่าเนี่ยครับ3ถังแล้วครับ บวกกับน้ำแข็งเย็นๆ ประมาณ10 กิโล รวมแล้วก็น้ำเขียวครับผมเฮลูบอย นี่เรามีเกมสนุกสนุกมาเล่นกันไอ้น้องสมบอกว่าอยากเล่นน้ำไอ้โจจัดให้ครับวันนี้เราจะผสมน้ำเขียวกินกันครับโอเคครับไม่ใช่แต่กินแบบธรรมดาเกิดขึ้นสีบัวแมนไอโจครับมันต้องกินแบบไม่ธรรมดาครับโอเคครับฝากติดตามครับผม
ไม่เอาไม่เอา
พร้อม ก่อนอื่นนะครับไอโจก็จะเทน้ำเข้าไปในอ่างอาบน้ำครับเรามีสระว่ายน้ำครับตอนนี้เรามีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองแล้วครับ โจไปหาสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองมาแล้ว ในทุกทางว่ายนะครับครับมีรถผ่านไปผ่านมาเป็นเรื่องปกติครับ เราเทน้ำเข้าไปก่อนครับ เริ่มแรก ตัดหนักต้องเทน้ำเข้าไปก่อนครับ ขั้นตอนผสมของไอโจ
โอ้ยเรื่องเหม็นกัน ถ้าอยากกินก็ อุ้ยเด็ดเนี่ย
แดดพอดีเลยกลางแดดเลย เสร็จสับครับเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยนี่ครับน้ำเสร็จเรียบร้อยไปขั้นตอนต่อไป
เอาเห็นหรือเปล่าลงใส่
เราจะทำการเติมเฮลบอย ผสมเราจะกินน้ำในอ่างกันวันนี้
โอ้
ว้าย
ย หวานกับหวาน
หวานหวานแห้งบ่
โอ้ ตัวเป็นสีเขียวเลย
นี่บอยสองขวดเป็นสีเขียวเลยเว้ย
เป็นน้ำสีแหละ
หวานบ่ซีมึงนะ เวลาซีมึงหวานบ่หวาน
บัว
ซีเบิ่งแล้วหวานบ่หวานน่ะนะ
เอ้ย
เร็วๆ
บัว ประกาศชิม อู้น้ำโคกน้ำโคก
โค้งอย่างเอาลงไป ลงอ่าง น้องส้มจิรสิลงอ่างครับเลยโจกำลังสิ เอา ลงไปนั่งดีๆหนึ่งสองนั่งลงเก็บ นั่งลงดีๆนั่งพี่ เหยียดขาป้อมเร็วๆจะมาแกล้งน้องส้มกันครับวันนี้ นั่งดีๆเดี๋ยวบอกว่าอยากเล่น
เอามา
เย็นจะตาย เอา โอ้โหเป็นจะแซ่บหรือวะ เป็นไง ที่เบิร์
พ่อกี่ดาจะก่อน
เมื่อกี้ใดของสิกีเดียดอีหยัง
โอ้เย็นเล
นี่ครับโอ้โห
ย
น้ำหวานเนาะ
น่าลงมาเล่นเลย
ไหน
ลงมาเล่นเลยน่านะ
เป็นเรื่องไหน นี่
โอ้ยค่ะ
น้ำหวานของเราครับวันนี้กินได้ครับ กินดากจะคอมดิ
โอ้ ย หนาว
ไหนเดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดีๆเย็นยังไงเดี๋ยวนี้เย็นซ้ำไหน
มันเย็นอะ โอ้
กูด่าโอ้ย โอ้เย็นแห้งบ่ ยังไงน้ำซิมให้เบิ่งเนี่ยนะ
บ่น่าชิมดู
ซิมดูในอีหลาไปเล่นกึกกะกึกกะคนเดียวเหรอ
น่าแกะเสียทำไมน่ะว่าเล่น
เย็นบ่ล่ะ
หนาว
หนาวบ่ไหนดูดิ
โอ้ย ตาย เอ้ย
นี่ครับจัดไป ไอ้ตัวที่ลงเลยให้เบิ่งเด้อบ่เสือ ลบ
อุ้ย
ลบแม่
นั่งเล่นน้ำกัน
เลย โอ้เย็นจะมาเลยว้าวเย็นนะ พอแล้วโอ้ถึงกล้อง เดี๋ยวตั้งกล้องไว้กันโอ้โหเย็นมากมายโอ้ ทำไมมันละลายเร็วขนาดนี้เนี่ย มาหนาว โอ้ยดูน้ำเขียวครับ เขียวสุดยอดเลยเลยวะ แต่ผู้ส้มไ่เห็นเบื้องหน้าเบื้องหน้า เบื้องหน้าดีๆเอา ไม่กระทบกันแล้ว แหละยา
<laughs>
โอ้ยเหม็นขี้เกา
แม่ก็เบ็ดยีเจ้าได้คือกัน
โอ้ย เหม็นจังเด หวานบ่หวานดีเนาะ บ่สกปรก โอ้ย
แม่ไปตัว
โอ้ยตกดูเถอะวะ ตายแล้ว โอ้ยน้องหวานเตรียมนี่เลยกินอะไรสิหมดเนี่ย กี่ลิตรน่ะประมาณ ถังหนึ่ง30 ลิตรอ่ะ30 ลิตร
โอ้ ย
เอาใส่ก็กินให้หมดเร็วๆ30 ลิตรหนึ่ง
30 ลิตรหนึ่งก็เป็นอัน40 ลิตรตัว
30-40 ลิตรเลยวะ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเปียกมาแล้วน้ำ โอ้ยโดนแกล้งอีกแล้ววะ เดี๋ยวออกแป้งรอบห้ามออก โอ้ เอามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรามีคนแจมมามามาผู้ใดสิเลยน้ำเร็วเร็ว มาเลย
มือแข็งกูแล้วดิ
แฟนคลับรุ่นจิ๋วครับแฟนคลับรุ่นจิ๋วมาดู น้องสมเล่นน้ำ โอ้ เร็วมากินน้ำเขียวนี่เร็วผสมน้ำเขียวให้กินหน่อยมา โอเคครับผม
มานี่มาบายเบิ้ง
มาบายเบิ้งเย็นบ่เย็นเนี่ยมาใกล้ๆเบิ้ง
มาเบิ้ง
ย่านยังเดียวเนี่ย เย็นบ่
มาบายเบิ้งโอ้ย นี่เล่นแล้ว
อ่ะไปเดี๋ยวเบิ้งอีก มามักเบิ้งมาใกล้ๆ
ตายแหงก่อน
อุ้ยกี่โปหลาย
อย่าลืมหัวสิ
พอแล้วพอแล้วยอมแล้ว ยอมแล้ว โอ๊ย ขับออกไปข้างนอกนะโอ้ยไม่เหยียบกี่ทีเขามาอีกนะ
ไม่ได้เหยีย
เหยียบบ่เหลเบิ้ง
บ เอาเบิ้ง
โอ้ยไม่ได้เหยียบไม่เลยว่ะ หาเหยียบกี่ดินเขามาโอ้พอแล้วกินให้หมดเอาใส่กันกินให้หมดเร็ว
โอ้ย น้ำ
ใส่กันกินเนี่ย เร็ว เอา สองสาม
โอ้
กินเลยซ้ายกันเลยเหมือน เอาไหมเอากินเลยเหมือนเร็วๆโอ้ ดัก ขาดซะด้วยเอา โอ้เกือบหมดแล้วครับเนี่ยเหลือนิดเดียวเองกินกินครับว่า โอ้วันนี้เราอาบ
ตอนนั้นซ้ำไหน
ฮะ
ตอนนั้นซ้ำไหน
ตอนนี้เกือบเต็มเลยนะ กินเกือบหมดแล้ว
มือแข็ง
แข็งแล้วปะ ปลาเข้าพ่อเหรอมั้ง
บอ
บ่พ่อ เอาปิดกล้องกันก็เสร็จ เอาขอบคุณเร็ว
เฮ้ยให้นายขอบคุณกัน
ก็อีหล่าก็ขอบคุณตัว
ให้นายขอบคุณกัน
เอาสวัสดีครับขอบคุณมากมากสำหรับ FC ที่เจนนะครับที่เข้ามารับชมถ้าคลิปแบบนี้ประเภทนี้ครับหลังสมก็ ทุกคนชอบใจกดไลค์ให้ไอ้โจกสิมีคลิปต่อไปมวนๆสนุกๆแบบนี้จัดให้ดูอีกครับโอเคครับ ฝากไว้นะครับคลิปใหม่ล่าสุดของไอ joe channel เนาะโอเคครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
น่าจะเล่นอีก
ฮะ
เย็นก็ตามครับ